จริงหรือเปล่าคะถ้าเป็นหนี้อยู่ก็มีเงินออมได้ค่ะ
คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดด้วยว่า การที่เราเป็นหนี้บัตรเครดิต มันจะมีบรรทัดแรกคือจ่ายขั้นต่ำฉันขั้นต่ำก็พอแล้วอันนี้ผิดเลย แล้วถามว่ามันโต
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนน่ะทำยังไงอะ
อืม
อย่างเงี้ยมันลงทุนยังไงก็ตามไม่ทัน
ค่ะ
ถูกไหมเพราะงั้นหน้าที่เราคือ ถ้ามันมีประเภทนี้เราหาโบนัสที่มาโปะให้ให้มันหยุดการเติบโตของดอกเบี้ยเงินกู้ก่อนดีที่สุด
สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Wealthy No หนี้กันอีกครั้งนะคะก่อนอื่นเลยค่ะอยากถามว่าใครเป็นหนี้กันอยู่บ้างคะเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเป็นหนี้กันอยู่ไม่หนี้บ้านก็หนี้รถหนี้บัตรเครดิตแล้วอาจสงสัยว่าเฮ้ยเราเป็นหนี้อยู่จะมีเงินออมหรือว่าจะเอาไปลงทุนได้ไหมหรือควรปิดหนี้ให้หมดก่อน อี พี นี้มีคำตอบค่ะเรามาหาคำตอบกับพี่กิตกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่กิตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องซินครับ
จริงหรือเปล่าคะถ้าเป็นหนี้อยู่ก็มีเงินออมได้ค่ะ
โอ้ยอันนี้เห็นด้วยเลยครับต้องออมได้สิ ถ้าเรามีหนี้ที่เป็นหนี้ดีนะ ต้องบอกก่อนนะหนี้ดีมันมีหนี้มีสองแบบดีกับไม่ดี
ค่ะหนี้ดีนะ โอเค
ที่ถ้าหนี้ดีก็คือประเภทผ่อนบ้านผ่อนรถอ่าอย่างเงี้ยนะครับกับหนี้ถ้าหนี้ไม่ดีคือพวกบัตรเครดิต สินเชื่ออื่นๆที่ดอกเบี้ยมันโตแยกประเภทถ้าเมื่อกี้น้องซินถามว่าถ้ามีหนี้ก็ออมได้จริงๆได้แต่ขอให้เป็นหนี้ที่เป็นดีถ้าผ่อนบ้านเนี่ยมันก็เป็นหนี้ที่เราต้องผ่อนอยู่แล้วแบบรายเดือนที่มันมีจดหมายมาเตือนทุกๆเดือนถูกไหมฮะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ผ่อนรถก็จะมีจดหมายเตือน
ค่ะ ค่ะ ที่เหมือนเหมือนฟิกไปแล้วนะคะ
อ่ามันฟิกอยู่แล้วถูกไหมว่ามันประมาณเท่านี้เพราะฉะนั้นการที่เรามีหนี้ประเภทเนี้ยเรารู้รายจ่ายอยู่แล้วว่ามันต้องมีเท่าไหร่ แต่มันมีเงินเหลือไงงั้นฉันก็ไปซื้อลงทุนไปซื้อกองทุนไปซื้อหุ้นอะไรได้ที่มันสามารถตอบโจทย์ได้สามารถทำให้เงินมันเติบโตได้แต่ถ้าเป็นหนี้ที่ไม่ดีอันเนี้ย อาจจะต้องไปพิจารณาว่าเราควรจะ ไปแก้หนี้ก่อนไปโปะหนี้ก่อนไปจ่ายหนี้ก่อนเพราะพวกนี้ดอกเบี้ยมันโตไวครับ
แล้วมีเทคนิคการออมลงทุนไหมคะว่าควรแบ่งไปสักแบบสัดส่วนเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าเราก็ต้องมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายหนี้อยู่แล้วด้วย
คือสมมุติถ้าเรามีรายจ่ายหนี้ที่เราฟิกอยู่อยู่แล้วใช่ไหมว่าเดือนนึงเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ในส่วนของรายการออมอยู่ที่เรามีเงินเหลือที่นอกเหนือจากรายจ่ายเนี่ยเราคิดว่าสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ออมหรือลงทุนเลยเนี่ยเงินเกษียณทำยังไงจริงไหมอ่าหรือบางทีเนี่ยเงินก้อนเนี่ยบางทีต้องเก็บเพื่อการศึกษาลูกก็อันนี้คือส่วนนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราแบ่งออมเดือนนึงแบ่งออกมาเลยเดือนนึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อันนี้เหมาะสมแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ลำบากเกินไป
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
แล้วพี่กิตมีแนะนำไหมคะว่าควรเอาไปลงทุนในแบบรูปแบบไหนดี
ตามสไตล์ของการลงทุนของเราเนี่ยส่วนใหญ่นะมองที่ความเสี่ยงที่เรารับได้หลายๆคนเนี่ยเราตามกระแสไปลงให้เชื่อเพื่อนชวนนู่นนี่เราไปฟังเขามาข่าวเขาว่าตรงนี้ดีเราก็ไปลงอันเนี้ยไม่แนะนำเพราะเราไม่รู้ว่าเอาไปลงอะไรแต่ถ้าเรารู้ว่ามันไปลงอะไรรับความเสี่ยงได้แค่ไหนอย่างเงี้ยเหมาะสมนะครับรวมไปถึงถ้าเราเขาเรียกว่าลงทุนประเภทที่มันมีหักภาษีได้ด้วยอย่างเงี้ยดีเพราะมันได้เด้งแรกคือหักภาษีลดหย่อนได้เลยอีกเด้งหนึ่งคือเราได้ตัว return จากการลงทุนของมันปันผลต่างๆได้ขึ้นมา
ค่ะแล้วถ้าสมมติเราได้เงินก้อนมาได้โบนัสมาค่ะควรเอาไปโปะหนี้ก่อนที่จะเอามาลงทุนจริงหรือเปล่าคะ
อืมอันนี้ได้ทั้งสองอย่าง
สองอย่างเลยนะคะ
อ่าใช่ใช่ compare ก่อนเลยเฮ้ยภาษีเราเต็มหรือยังส่วนตัวพี่คิดอย่างนี้นะอ่าแล้วหนี้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นหนี้ดีไม่ดีผ่อนบ้านผ่อนรถพวกนี้มันชัวร์อยู่แล้วเราก็เอาเงินส่วนนี้ไปไปไปซื้อสิทธิ์ลดหย่อนภาษีก่อนว่าเราได้ลดหย่อนภาษีเนี่ยยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าบางคนเนี่ยมันคุ้มกว่าไหมแล้วที่เหลือเฮ้ยฉันมีเงินเหลือว่ะฉันไปโปะผ่อนบ้านให้มันน้อยลงหน่อยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำอย่างเงี้ยเราไปไปผ่อนหนี้หมดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ไอ้เงินที่ลดหย่อนภาษีเราก็เสียโอกาส
แล้วมีหนี้ประเภทไหนที่เราควรแบบรีบโปะให้หมดเลยไหมคะ
ก็บัตรเครดิต
บัตรเครดิตนะคะ
นะหรือที่เอาสินทรัพย์ไปเข้าอ่ะรถไปค้ำเอาอะไรบ้านไปค้ำพวกเนี้ยหรือนอกระบบพวกเนี้ยเขาเรียกดอกเบี้ยโตไว
ที่อืม ค่ะ
พวกเนี้ยแนะนำใครที่มีหนี้ประเภทนี้ควรจะเคลียร์ให้จบเร็วที่สุดเพราะว่าไม่งั้นมันจะพอกไปเรื่อยๆนะครับแล้วบางคนน้องซินเข้าใจไหมครับว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดด้วยว่าการที่เราเป็นหนี้บัตรเครดิตมันจะมีบรรทัดแรกคือจ่ายขั้นต่ำฉันขั้นต่ำก็พอแล้วอันนี้ผิดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่จ่ายให้หมดดีกว่าดีที่สุดถูกไหมฮะเพราะถ้าจ่ายขั้นต่ำแสดงว่าไอ้ที่เหลือมันคือดอกเบี้ยที่มันโต
ค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ทันลงทุนไม่ทันหรอก
อื
เออโตไม่ทันถูกไหมเพราะงั้นควรจะไปโปะก่อนเลยคือการผ่อนขั้นต่ำเนี่ยมันคือการแค่รักษาเครดิตว่าเราไม่เบี้ยวเขาโดยส่วนใหญ่ผ่อนขั้นต่ำมา
ม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถูกไหมสมมติเราเป็นหนี้อ่ะ ห้าหมื่น ผ่อนฮะอ่ะขั้นต่ำ ห้าพัน นะ
ห้าพันนะคะ
สี่หมื่นห้าพัน นี่โต สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อ๋อ
แล้วถามว่ามันโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนน่ะทำยังไงอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ยมันลงทุนยังไงก็ตามไม่ทัน
ค่ะ
ถูกไหมเพราะงั้นหน้าที่เราคือถ้าเรามีประเภทนี้เราหาโบนัสที่มาโปะให้ให้มันหยุดการเติบโตของดอกเบี้ยเงินกู้ก่อนดีที่สุด
อืม พี่กิตคะถ้าเรามีหนี้อยู่ก็ต้องเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ด้วยใช่หรือเปล่าคะ
อันนี้เห็นด้วยครับต้องมีเงินออมฉุกเฉินนะครับระหว่างทางของการใช้ชีวิตมันมีความเสี่ยงของการที่เราอาจจะโชคร้ายช่วงนี้เอ่ออะไรรายได้อาจจะ drop ลงถูกไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้
เป็นไปได้ค่ะ
หรือเจอโควิดคำถามคือถ้ารายได้มัน drop ลงถ้าเราไม่มีเงินสำรองอ่ะกันไว้ก่อนสักสามเดือนหรือหกเดือนอย่างน้อยช่วงนี้เราอาจจะรายได้ drop แต่หนี้เราต้องจ่ายนะ
อืมใช่ค่ะ
เราควรจะเอาเงินบางส่วนไปจ่ายหนี้ก่อนแต่ถ้าเราไม่มีเงินสำรองเลยน้องซินนึกภาพตามฉันไม่ได้กันเงินไว้เลยอะช่วงนี้รายได้เราหด
เราก็จะไม่มีไปจ่ายด้วย
หนี้ทำไงอะ
ใช่
จ่ายขั้นต่ำ
อ๋อโดน
โดนหลอกแล้วจ่ายขั้นต่ำดอกเบี้ยก็โตเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการที่เรามีเงินสำรองสักสามเดือนเนี่ยมันปรับตัวได้ไม่ได้ละเฮ้ยช่วงนี้เฮ้ยธุรกิจเรารายได้ลดว่ะทำไงดีต้องหาทางอื่นละหารายได้เพิ่มทางไหนดีในช่วงสามเดือนนี้เพราะฉะนั้นเงินสำรองฉุกเฉินมันทำหน้าที่ในการประวิงเวลาในการปรับตัวทำให้เราสามารถหาโอกาสใหม่ๆได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการที่เรามีหนี้แล้วก็จำจำเป็นที่จะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อยสักสามเดือนนะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กิตมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะแล้วถ้าใครอยาก Wealthy No หนี้ไปด้วยกันก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะคะ